โอ้ กระบวน ตะวันเนอะ กระบวน นี่กระบวนไปสตูลนะนี่ น้อยแต่กูแล้ว อ๋อ แต่กูอยู่ปะนี้เลย เหยียดแม่ แต่กูกดสวิตช์ออกได้เลยว่าได้ไม่ติด ครับ ตอนนี้มาใส่มันครับ ใส่มัน แต่เดี๋ยวเราทำการเดินทาง 10 ล้อสายบุญครับ จากจังหวัดตรังไปสตูลนะครับ ไปถวายหินถวายทราย ที่สำนักสงฆ์เขาติงครับ ที่สตูลครับ นี่เรามาใส่มันก่อนครับ ไม่รู้ว่ารถไปกี่คันนะครับ แต่แล้วนู้นก็ตั้งขบวนกันแล้ว ไอ้น้องก็เป็นบินก่อน ใช่อยู่ ยังมาตรงกันเลย รถมาตรงกันเลยอยู่ อ๋อ โอ้ ไปได้กันแล้ว <laughs> ไปเลย ไปทุกคน ร้านนั้นมาอีกนี่
ไปแล้ว เดี๋ยวนะจ้า
เอ้ย
ไปละติ้วนะ
มองให้ดูที่บ่อติดแล้วต้องที่วันนี้เลยก็เจ๊งมาเลย
เดี๋ยวนี้นะจ้าด้วยน้อง นะจ้าอยู่ไหนแล้ว เดี๋ยวนี้นะจ้าเนาะ ใกล้ ใกล้ ใกล้บ้านกวน
ไปเราไปก้อยหนังก้าคนนะเดี๋ยวนะ
ตัวว่านะจ้าก็ไปก้อยหนักกะ ก็ไปก้อยหนักกะ ลุงพล ลุงพล ลุงพลเป็นเจ้าภาพกันนะนี่
ไป
เจ้าภาพ เจ้าภาพ
ไปสตูล ไปสตูล
ไปสตูล
ไปทำบุญสตูล วันดี ไปทำบุญที่วัด
น้ำดิบครับ น้ำดิบ น้ำดิบ
ยา
เอ๊ะ ไปยัง ยังไหม
ยังเลย เดี๋ยวมาแล้ว
ก็ผมยัง ยัง แล้วดียังผม
อ๋อ ได้ ได้ ได้
แล้วมันคือเราก็
ก้อย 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 เดี๋ยวผมมาไปแล้วกันคนเนี่ย
ครับ ตอนนี้คาราวานรถดั้มสายบุญเมืองตรังครับ บ้านเรากำลังมุ่งหน้าไปสตูลนะครับ ไปทำบุญที่สำนักสงฆ์เขาติงสตูลครับ เอาหินเอาทรายไปถวายวัดครับ สายบุญเราก็มีครับ สายบุญ นานๆ ทีแต่ว่า ตอนนี้ยังอยู่ด้วยกันครับ ของช่างตาล เจ้าภาพเลยช่างตาล แล้วก็ของจัดใจรัดปาม แล้วก็ของตรงไหน ของนาใน ของนาใน ตอนนี้ของปีตรังครับ ของปีตรัง ไปรวมตัวกันอีกที่ที่ บ้านควนครับ ตัวเดียว ไม่รู้ว่าใครยังมากี่กันเลยครับ ตอนนี้กำลังไปรวมตัวที่บ้านควน ไปที่เขาติงนะครับ เขาติง สำนักสงฆ์เขาติงที่สตูลนะครับ เราไปรวมตัวกันอีกทีเลยที่บ้านควน ตอนนี้มุ่งหน้าไปที่กันครับ วันพระนะครับ เป็นวันอาทิตย์นะครับ วันอาทิตย์ที่อะไรน้อง 24 ไหม 24 24 ได้ไปทำบุญร่วมบัดดี้แล้ววันนี้ ทำบุญร่วมกับบัดดี้แล้ว ครับ ตอนนี้เราแก่ถึงลาดยางตาขาวเลยครับ โอเคครับ คลิปนี้ เดี๋ยวเจอกันสตูลครับ สวัสดีครับผม